สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึก ถึงบทสนทนาที่น่าสนใจมาก ๆ จากตัวอย่างหนังเรื่องขุนพันธ์ 3 Re-Release นะคะ ที่ SF Cinema เผยแพร่บน YouTube เราจะมาลองดูกันค่ะว่า บทสนทนาสั้น ๆ พวกนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับตัวเรื่อง ตัวละคร หรือว่าทิศทางของหนังเรื่องนี้
ครับผมก็น่าสนใจมากทีเดียว
ใช่ค่ะ คือฟังแล้วบรรยากาศมันเข้มข้นขึ้นมาเลยนะคะ มีทั้งแอคชั่นแน่ ๆ ล่ะ แล้วก็ความขัดแย้ง กฎหมาย คนนอกกฎหมาย
อืม ครับ
เราก็มีกลิ่นอายเหนือธรรมชาติด้วย โดยเฉพาะคำว่า วิชาคงกระพันนี่แบบสะดุดหูมาก
คำนี้เด่นมากครับ
จริงค่ะ แถมมีประโยคเด็ดปิดท้ายอีก พวกมันเป็นผี ผมจะเป็นยมบาล โห มันแบบดึงดูดให้อยากดูต่อเลย
ครับ ดึงความสนใจได้ดีเลย
ประเด็นแรกที่แบบชัดเจนมากเลยนะคะ ก็คือเรื่องวิชาคงกระพันนี่แหละค่ะ มันมีการถามกันตรงๆเลยนะ
ใช่ครับ มีบทสนทนาที่พูดถึงเรื่องนี้โดยตรง
ที่ว่าวิชาคงกระพันที่ข้ามอบไอเองไว้ ยังดีอยู่ไหม
แล้วคำตอบก็คือยังอยู่ดีครับคุณ
แถมยังมีคนทักอีกนะคะ คุณมึงเหนียวนะ ใช่ไหมคุณ คือมันชัดเลยว่าเรื่องเนี้ยต้องมีพลังพิเศษจริง
ใช่ครับ การมีอยู่ของวิชาคงกระพันเนี่ย เป็นการตั้งต้นที่น่าสนใจมาก มันเปิดมิติเรื่องพลังเหนือธรรมชาติเข้ามาเลย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกคือ บทสนทนามันไม่ได้ปล่อยให้พลังนี้มันสมบูรณ์แบบ หรือว่าไม่มีข้อเสียเลยนะ
ๆ อ๋อ ยังไงคะ
มันมีการพูดถึงขั้วตรงข้ามด้วยครับ คือประโยคที่ว่าเมื่อเวลามันมาถึงทุกอย่างมีเสื่อมลง ไม่มีสิ่งใดคงทนตลอดไป
อืม จริงด้วยค่ะ มันเหมือนเป็นการบอกใบ้ว่าแบบถึงจะมีความสามารถพิเศษ แต่ก็อาจจะมี limit
ครับ อาจจะมีขีดจำกัด หรือมีจุดอ่อนซ่อนอยู่
ความตึงเครียดระหว่างพลังที่ดูเหมือนจะแบบ โอ้โห สุดยอดเลย กับความจริงที่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องเสื่อมไปตามเวลา
ครับผม
มันทำให้เราสงสัยในตัวขุนพันธ์เลยนะคะว่าไอ้ความคงกระพันของเขาเนี่ยมันเป็นแบบไหนกันแน่ มีเงื่อนไขอะไรหรือว่ามันก็เสื่อมลงได้เหมือนกัน
ประเด็นนั้นน่าคิดมากครับ มันอาจจะเป็นความขัดแย้งหลักของตัวละครเลยก็ได้ ว่าพลังที่เขามีจริง ๆ แล้ว มันมั่นคงแค่ไหน หรือมันเป็นแค่สัญลักษณ์ของความพยายามที่จะต่อต้านอะไรบางอย่าง ความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตเขาหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเรื่องนี้มันก็นำเราไปสู่ความขัดแย้งอื่น ๆ ที่ตัวขุนพันธ์กำลังเจออยู่ด้วยครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่าตัวขุนพันธ์เองก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่สบายๆเลยนะคะ มีคนพูดกับเขาเหมือนแบบตำหนินิดๆว่า เลิกทำตัวเป็นพระเอกฉายเดี่ยวได้แล้ว
ครับ ประโยคนี้ชัดเจน แสดงว่าเขาน่าจะมีวิธีการทำงานที่อาจจะเคย work ในอดีต แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่เหมาะแล้ว หรือมีคนไม่เห็นด้วยกับการลุยเดี่ยวของเขา
ค่ะ
อันนั้นคือแรงกดดันจากภายนอกนะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ความขัดแย้งที่มาจากอดีตของเขาเอง
อดีตเหรอคะ
ใช่ครับ ประโยคที่ว่า อย่าลืมนะว่าท่านขุนเองก็เคยมีคดีที่เคยเป็นพวกเดียวกับพวกมัน
โห ประโยคนี้แบบพลิกเลยนะคะ
ครับ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อขุนพันธ์ไปเลยนะ จากฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรม กลายเป็นคนที่มีอดีตแบบเทา
เคยพัวพันกับฝ่ายตรงข้ามมาก่อน
ๆ ใช่ครับ เคยอยู่ฝั่งนั้นมาก่อน
จุดนี้เพิ่มมิติให้ตัวละครเยอะมากเลยค่ะ ทำให้เขาดูเป็นมนุษย์มากขึ้น มีความซับซ้อนไม่ใช่แค่ภาพฮีโร่ด้านเดียว
แน่นอนครับ
แล้วดูเหมือนว่าตัวเขาเองก็แบบไม่อยากจะกลับไปยุ่งเรื่องพวกนี้แล้วด้วยใช่ไหมคะ เห็นมีประโยคที่เขาพูดว่า ขอโทษนะครับคุณหลวง ผมวางมือจากส่วนกลางไปตั้งนานนะ
ชัดเจนเลยครับว่าเขาวางมือไปแล้วจริง ๆ และดูเหมือนจะไม่เต็มใจที่จะกลับมาเลย
อืม ทำไมล่ะคะ
อาจจะเพราะรู้ว่ามันอันตราย หรืออาจจะเพราะอดีตที่พัวพันกับพวกมันนี่แหละ ที่ทำให้เขาอยากจะหนีไปให้ไกลๆ
ค่ะ
แต่สถานการณ์มันก็บีบคั้นไงครับ เพราะมีคนบอกว่ามีแต่ท่านขุนแหละครับที่รู้จักพวกมันดี
อ๋อ ความรู้เฉพาะตัวเกี่ยวกับศัตรูในอดีต
ใช่ครับ กลายเป็นทั้งจุดแข็ง แล้วก็เหมือนเป็นพันธนาการที่ดึงเขากลับมาสู่วงวนเดิม
แต่การที่บอกว่าเขาเคยเป็นพวกเดียวกับพวกมันเนี่ย มันไม่ทำให้เขาดูน่าสงสัยเหรอคะ ในสายตาคนอื่น หรือว่าคนในหน่วยงานเดียวกันเอง
นั่นสิครับ
มันจะกระทบความน่าเชื่อถือของเขาในการกลับไปทำภารกิจนี้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนั่นยิ่งเพิ่มความซับซ้อนให้สถานการณ์เข้าไปอีกนะ คือมันอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาไม่อยากกลับมาก็ได้ เพราะรู้ว่าอาจจะโดนตั้งคำถามเรื่องความภักดี
หรืออาจจะต้องไปเผชิญหน้ากับอดีตในรูปแบบที่เขาเองก็ไม่อยากเจอ มันสร้างภาวะแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้ตัวละครเลย
ทั้งๆที่ต้องใช้ความรู้จากอดีต แต่ก็ต้องระวังอดีตนั้นด้วย
ถูกต้องครับ ระวังไม่ให้อดีตมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง
พอพูดถึงพวกมันที่ท่านคุณรู้จักดี ก็มาถึงฝ่ายตรงกันข้ามกันบ้าง ที่เรียกว่าขบวนการเชิ้ตดำ
ทับ กลุ่มนี้บทสนทนาบอกว่ากลุ่มนี้ยังแข็งแกร่งอยู่มาก ถึงแม้เสือฝ้ายจะตายจากไปแล้ว
ประโยคนี้สำคัญ
การเน้นว่าถึงผู้นำเก่าจะไม่อยู่แล้ว แต่ขบวนการยังอยู่ดี แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่กลุ่มโจรธรรมดาแล้วสิคะ
ใช่เลยครับ ต้องเป็นองค์กรที่มีโครงสร้างชัดเจนและก็น่ากลัวด้วย
ค่ะ
เพราะธรรมชาติของภัยคุกคามนี้สำคัญมากครับ พวกเขามีความต่อเนื่อง คือยังแข็งแกร่ง ปรับตัวได้แม้จะเสียผู้นำไป และความเชื่อมโยงในอดีตของคุณพันธ์รู้จักพวกมันดี ก็กลายเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เขาถูกมองว่าเป็นคนที่แบบเหมาะสมที่สุดที่จะไปรับมือ
ทั้งๆที่เขาอาจจะเสียเปรียบ
ใช่ครับ แม้ว่าจะเสียเปรียบ เพราะมีประโยคที่บอกว่า พวกเขาไม่ได้เกิดเป็นทันทีนี้ ท่านคุณไม่มีอำนาจต่อรองเลย
ประโยคไม่มีอำนาจต่อรองนี่ก็น่าสนใจค่ะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ คือท่านขุนไม่มีเส้นสายในพื้นที่นั้น หรือว่าฝ่ายตรงข้ามมีอิทธิพลเหนือกว่ากฎหมายไปแล้ว
อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยครับ มันบอกเป็นในว่าขุนพันธ์อาจจะต้องเข้าไปในถิ่นของศัตรูที่แบบเข้มแข็งมากๆ
ค่ะ
มีทั้งกำลังคนแล้วก็อาจจะมีอิทธิพลในท้องที่ที่ทำให้ขุนพันธ์ซึ่งเป็นคนนอก หรืออาจจะถูกมองว่ามีอดีตไม่น่าไว้ใจเนี่ย ตกอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบมาก
อำนาจในมือเขาก็เลยจำกัด
ใช่ครับ มันยิ่งตอกย้ำว่าภารกิจนี้มันอันตรายและยากลำบากแค่ไหน แล้วก็อาจจะผลักดันให้เขาต้องใช้วิธีการที่เด็ดขาด อย่างที่ประกาศกล้าออกมาไงครับ ว่าพวกมารเป็นผี ผมจะเป็นยมบาล
โห ฟังดูสถานการณ์ตึงเครียดมากจริง ๆ ค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องงานหรือการสู้กับผู้ร้ายอย่างเดียวนะคะ แต่มันมีเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับผม
ทำให้เดิมพันมันสูงขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องเดิมพันส่วนตัวนี้เพิ่มน้ำหนักให้ความขัดแย้งได้ดีเยี่ยมเลย มีบทสนทนาที่ดูอ่อนโยนนะ แต่แฝงความในสำคัญอยู่
ระหว่างขุนพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะเป็นภรรยาเขา
น่าจะใช่ครับที่พูดว่าธนุนไม่สบายใจ ผีไม่รับงานก็ได้นะ
ค่ะ แล้วก็มีไม่ต้องห่วงเรื่องกับลูก แค่กลับมาให้ทันลูกคลอดก็พอ
ครับผม
การที่เขากำลังจะมีลูกนี่แหละค่ะ ที่ทำให้การตัดสินใจรับภารกิจเสี่ยงตายครั้งนี้มันแบบหนักหน่วงขึ้นไปอีก
แน่นอนครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าที่หรืออุดมการณ์แล้ว แต่มันคือการเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงในขณะที่กำลังจะมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นมามันสร้างความขัดแย้งที่ชัดเจนมากเลยนะ ระหว่างความรับผิดชอบต่ออดีต ต่อหน้าที่ กับความปรารถนาที่จะสร้างอนาคตที่สงบสุขกับครอบครัว
ค่ะ
มันทำให้การตัดสินใจของคุณพันธ์มีมิติทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งขึ้น เขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเองหรือเพื่อกฎหมายอย่างเดียวแล้ว แต่กำลังสู้เพื่ออนาคตของครอบครัวด้วย
แต่ในขณะเดียวกัน มุมมองของฝ่ายตรงข้ามก็น่าสนใจนะคะ
ครับผม มีประโยคนึงที่เหมือนจะเป็นเสียงของฝ่ายนั้นพูด
ที่ว่าพวกกูเป็นโจรมาตลอดชีวิต อย่าให้กลับหลังคงไม่ได้
ใช่ครับ ประโยคนั้น
ประโยคนั้นก็สะท้อนอะไรบางอย่างออกมาเหมือนกันนะคะ มันเหมือนเสียงของคนที่รู้สึกว่าตัวเองแบบมาไกลเกินกว่าจะหันหลังกลับแล้ว
ครับ หรืออาจจะถูกสถานการณ์บีบให้ต้องเดินในเส้นทางนี้ต่อไป
ค่ะ
ใช่เลยครับ มันสะท้อนความรู้สึกจนตรอก หรือความเชื่อว่าตัวเองไม่มีทางเลือกอื่น ซึ่งความรู้สึกแบบนี้เองที่มักจะนำไปสู่การกระทำที่รุนแรงและสิ้นหวัง
อืม
ดังที่ปรากฏในอีกประโยคที่ว่า เสียใจด้วยนะครับ ท่านบังคับให้ผมไม่มีทางเลือก
โหดร้ายเหมือนกันนะคะ
คันให้ต้องเลือกทางที่เลวร้ายน้อยที่สุดสำหรับตัวเอง
เอาละค่ะ จากบทสนทนาทั้งหมดที่เราคุยกันมา พอจะสรุปภาพรวมที่น่าสนใจได้หลายอย่างเลยนะคะ เรามีฮีโร่ที่ไม่เต็งใจจะกลับมาทำภารกิจ
ครับ วีรบุรุษจำใจ
มีอดีตที่ซับซ้อน แล้วก็อาจจะย้อนมาส่งผลกระทบได้อีก
อืม
แถมอาจจะมีพลังพิเศษที่ก็ไม่รู้จะแน่นอนแค่ไหน
ใช่ครับ พลังที่ไม่จีรัง
กำลังต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเก่าที่รู้จักดี ซึ่งเป็นองค์กรที่แข็งแกร่งไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
ครับผม
แถมยังต้องแบกรับความกดดันเรื่องครอบครัวที่กำลังจะเริ่มต้นอีก โห เยอะเลยค่ะ
ถ้าเราจะกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาจริง ๆ นะครับ สิ่งที่โดดเด่นมากคือความคงกระพันที่ไม่จีรังนี่แหละ
ค่ะ
พลังอำนาจที่ขุนพันธ์อาจจะมี มันดูขัดแย้งกับสัจธรรมเรื่องความเสื่อมสลาย ซึ่งแก่นเรื่องนี้อาจจะสะท้อนอยู่ในตัวขุนพันธ์เอง ที่ต้องต่อสู้กับทั้งศัตรูภายนอก และก็อดีตในใจที่ไม่เคยจางหายไป
อืม
นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องธรรมชาติของวีรบุรุษที่ถูกท้าทาย เขาควรจะลุยเดี่ยวเหมือนเดิม หรือต้องเรียนรู้ที่จะร่วมมือ
ค่ะ
เขาจะจัดการกับอดีตที่มีตำหนิของตัวเองได้ยังไง
นั่นสิคะ
และอีกแก่นที่สำคัญคือ ความสิ้นหวังที่ดูเหมือนจะขับเคลื่อนทั้งสองฝ่ายเลย ทั้งขุนพันธ์ที่ถูกสถานการณ์บังคับ และฝ่ายตรงข้ามที่รู้สึกว่าไม่มีทางถอยแล้ว
ความรู้เฉพาะตัวของขุนพันธ์เกี่ยวกับขบวนการเชิ้ตดำ บวกกับความแข็งแกร่งของศัตรู และสถานะไม่มีอำนาจต่อรองของเขาเอง ทั้งหมดนี้มันสร้างสภาวะที่ดูเหมือนว่า มีแค่เขาเท่านั้นที่พอจะหยุดภัยนี้ได้
แม้จะไม่เต็มใจก็ตาม
ใช่ครับ แม้จะไม่เต็มใจก็ตาม การประกาศตัวเป็นยมบาลเพื่อปราบผีเนี่ย จึงเป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่มันบีบคั้นถึงที่สุดแล้วจริง
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ แค่บทสนทนาไม่กี่ประโยคเองนะ แต่สร้างโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ตัวละครที่มีมิติ แล้วก็เดิมพันที่สูงลิ่วได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ครับผม และถ้าจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ จากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมด เรื่องความขัดแย้งระหว่างวิชาคงกระพันกับทุกอย่างมีเสื่อมลงเนี่ย มันน่าสนใจมากว่าความขัดแย้งนี้จะปรากฏออกมาในการเดินทางของขุนพันธ์ยังไง
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่เปรียบเหมือนผี และเขาเลือกที่จะเป็นยมบาล
อืม
คำถามคือ ความคงกระพันที่แท้จริงในเรื่องนี้ มันจะอยู่ที่พลังวิเศษ หรือมันจะอยู่ที่ความมุ่งมั่นจิตใจ หรือสิ่งอื่นใดกันแน่
โหคำถามน่าคิดมาก
ครับ นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่รอคำตอบอยู่ในหนังเต็มๆครับ
น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการมาร่วมเจาะลึกประเด็นต่าง ๆ จากตัวอย่างภาพยนตร์ขุนพันธ์3 Re-release ในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับผม